ฉันไม่รู้เลยว่าของขวัญชิ้นนั้นจะไม่ได้อยู่ในกล่อง แต่มาในรูปของคนแปลกหน้าที่ทำให้ฤดูหนาวปีนี้ อุ่นขึ้นทั้งหัวใจ คืนฤดูหนาว เมืองทั้งเมืองถูกห่อหุ้มด้วยแสงไฟคริสต์มาส เสียงเพลงดังแผ่วๆจากร้านรวง ผู้คนเดินเคียงกัน หัวเราะ ซื้อของขวัญให้คนที่รัก แต่ฉันเดินคนเดียว ฉันไม่ได้โกรธใคร ไม่ได้อกหัก ไม่ได้ถูกทิ้ง ฉันแค่ เหนื่อย เหนื่อยกับการเป็นคนที่ต้องเข้มแข็ง เหนื่อยกับการเป็นคนที่ต้องเข้าใจทุกคน จนลืมถามตัวเองว่า วันนี้ฉันไหวหรือเปล่า ปีนี้เป็นปีแรกที่ฉันออกมาซื้อของขวัญ ไม่ใช่ให้ใคร แต่ให้ตัวเอง ของขวัญชิ้นเล็กๆ เพื่อบอกตัวเองว่า เธอพยายามมามากพอแล้วนะ ฉันหยุดอยู่หน้าร้านของขวัญเล็กๆ ร้านที่ไฟสีส้มอุ่นส่องออกมาผ่านกระจก ด้านนอก หิมะตกช้าๆ เหมือนโลกกำลังพยายามปลอบใครบางคน ในร้าน กลิ่นโกโก้อุ่นลอยอบอวล ฉันเดินไปที่ชั้นวางถ้วย มีถ้วยโกโก้ลายคริสต์มาสเรียงอยู่หลายใบ ฉันหยิบใบหนึ่งขึ้นมา เพราะมันดูธรรมดา แต่ดูอุ่นอย่างประหลาด ในจังหวะเดียวกันนั้นเอง มีมืออีกข้างหนึ่งหยิบถ้วยลายเดียวกันขึ้นมา เราชะงัก เงยหน้าขึ้นสบตากัน เขาเป็นชายหนุ่มธรรมดา เสื้อโค้ทสีเข้ม รอยยิ้มบางๆ รอยยิ้มของคนที่ไม่ได้พยายามทำให้ใครประทับใจ เขาพูดเบา
เหมือนกันเลยนะครับ
ๆ ฉันยิ้ม ไม่ได้รู้สึกเขิน ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น แค่รู้สึกว่าการยืนอยู่ตรงนั้น มันไม่เหงาเหมือนก่อนหน้านี้ เราไม่ได้ถามชื่อกัน ไม่ได้ถามว่ามาคนเดียวหรือเปล่า เขาเดินไปกดเครื่องโกโก้ แล้วยื่นแก้วอุ่นๆมาให้ฉัน เขาวางแก้วลงข้างฉัน แล้วยืนอุ่นมือเงียบๆ ในร้านมีเพียงเสียงเครื่องทำเครื่องดื่ม กับเสียงหิมะกระทบกระจกเบาๆ ฉันเพิ่งรู้ตัวในตอนนั้นเองว่า บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่คำปลอบ ไม่ใช่คำแนะนำ แต่คือใครสักคนที่ไม่ทำให้เรารู้สึกเหงา รู้สึกเหนื่อย คืนนั้น ฉันกลับถึงห้อง ต้นคริสต์มาสต้นเล็กตั้งอยู่มุมห้อง ไฟกระพริบช้าๆ ฉันชงโกโก้ ใส่ถ้วยใบนั้น ถ้วยที่ฉันซื้อให้ตัวเอง ไออุ่นลอยขึ้น และในใจฉันกลับนึกถึงรอยยิ้มของคนแปลกหน้าที่ไม่รู้แม้แต่ชื่อ ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ความทรงจำสั้นๆ กลับทำให้ห้องนี้ไม่เหงาเหมือนเดิม วันถัดมา ฉันออกไปซื้อผงโกโก้เพิ่ม และไม่รู้ว่าทำไม เท้าฉันถึงพามาร้านเดิม เขายืนอยู่ตรงนั้น ชั้นวางเดิม มือของเขาถือถ้วยโกโก้ลายเดียวกัน แต่ข้างในมีของขวัญเล็กๆใส่อยู่ เขายิ้มก่อน
ผมคิดว่าคุณน่าจะกลับมา
ฉันหัวเราะเบาๆ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำไม เรานั่งดื่มโกโก้ด้วยกัน คุยเรื่องเล็กน้อย เพลงคริสต์มาสที่ชอบ ปีใหม่ที่ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก เขาพูดว่า
ผมไม่ได้อยากให้ปีใหม่เปลี่ยนชีวิตผมทั้งหมด แค่อยากให้มันไม่หนาวเกินไป
ฉันฟังและเข้าใจโดยไม่ต้องถามอะไรเพิ่ม ก่อนแยกกัน เขาหยิบถ้วยโกโก้อีกใบยื่นให้ฉัน ไม่มีโบ ไม่มีคำสัญญา ไม่มีคำว่าความรัก เขาพูดเพียงว่า
เผื่อวันไหนคุณอยากอุ่นมือ แต่ไม่อยากอยู่คนเดียว
ฉันรับไว้ ยิ้ม แล้วพูดเบาๆว่า ถ้าหิมะตกอีก เราเจอกันที่นี่นะคะ เขาพยักหน้า และในขณะที่เราต่างเดินแยกกัน ฉันรู้ว่าการเจอกันครั้งนี้อาจไม่ได้เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต แต่ฤดูหนาวปีนี้อุ่นขึ้นจริงๆ บางการเจอกันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตเรา แต่เจอกันเพื่อบอกว่าเรายังไม่ต้องเดินฝ่าความหนาวเพียงลำพัง แล้วคุณล่ะ อยากเจอใครสักคนแบบนี้ไหมคะ?